สวัสดีค่ะเฟื่องค่ะ เรื่องความปลอดภัยสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะ การขับขี่รถยนต์กับลูกน้อยยังไงให้ปลอดภัยวันนี้เฟื่องมีทริคดีๆมาแนะนำค่ะสำหรับเด็กเล็กๆ หรือว่าน้องๆที่ยังไม่ถึง สิบ ขวบนะคะ ตรงนี้เฟื่องแนะนำให้นั่งด้านหลังค่ะ เพราะว่าตัวประตูค่ะ เวลาที่เราขับไปไม่ว่าจะความเร็วที่เท่าไหร่หรือรถยังล็อกอยู่นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะเปิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบเพื่อที่จะป้องกันเหตุฉุกเฉินภายในรถนะคะ นี่ค่ะ สำหรับประตูด้านหลังค่ะ ถ้าน้องๆนั่งนะคะ จะมีตัวปุ่มที่เป็นตัวล็อกประตูไว้ค่ะ ไม่สามารถที่จะเปิดจากด้านใน จากด้านนอกได้อย่างเดียวนะคะ นี้เพิ่งล็อกรถแล้วนะคะ ตรงนี้ ไม่สามารถที่จะเปิดออกได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริคดีๆแบบนี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฟื่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ทาง YouTube ด้วยค่ะ วันนี้เฟื่องขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ